สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาตัดผักนะครับ ที่ผมปลูกไว้ครับ เอาไปรับประทานนะครับ ก็ดูนะครับว่าผักที่ผมปลูกไว้มันโตขนาดไหนแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นผักคะน้าก่อนนะครับ ที่จะไปรับประทานนะครับ นี่นะครับ ผักคะน้าผม ก็ดูงามดีครับ แต่จะมีเห็นที่ใบนะครับ จะมีริ้วรอยบ้าง อันนี้น่าจะเป็นพวกแมลงมาทำลายนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นต้นพริกกับผักสลัดครับ ซึ่งอันเนี้ยผักสลัดผมปลูกไว้มันก็โดนพวกหอยเจดีจัดการครับ ก็เหลือมาแค่ต้นเดียวครับ แล้วก็พริกนี่ผมแยกมาจากกระบะอื่นครับ เอามาปลูกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นต้นพริกครับที่ผมเพาะแล้วก็มาปลูกใส่กระบะไว้นะครับ เอาเฉพาะต้นที่แข็งแรงครับ ส่วนนี้ครับ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศครับ ซึ่งมะเขือเทศของผมอะผมเริ่มเห็นลูกแล้วนะครับ มันออกลูกแล้ว มันมีนะครับดอกออกแล้วก็บางต้นเริ่มมีลูกแล้วครับ แต่ตอนนี้ลูกมันยังเล็กอยู่ครับ ส่วนต้นนี้ครับ นี่คือต้นหอมแบ่งครับ หรือต้นหอมนะครับ อันนี้ผมปลูกจากเมล็ดมาเลยนะครับ ตอนนี้มันก็โตแล้วครับ เราก็ปล่อยมันไว้ให้มันแตกกอก่อนครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดการนี่ครับ เอาผักคะน้าครับ ไปต้มบะหมี่ครับ ไปลองดูครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับได้มาแล้วนะครับคะน้าผมตัดมาแค่สามต้นพอครับ ก็มื้อนี้หนึ่งมื้อครับ เสร็จแล้วครับ บะหมี่ใช้ผักคะน้านะครับ เป็นผักประกอบในมื้อนี้ครับ นี่นะครับ ผักคะน้านะครับที่อยู่ในถ้วยบะหมี่นะครับ ซึ่งเป็นผักคะน้าที่ปลูกเองครับ ครับ หลังจากนี้ผมก็จะจัดการบะหมี่กับผักคะน้านะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคราวต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ